พาเพื่อนๆมาอัปเดต 2024 ว่าตลาดโต้รุ่งหัวหินมีอะไรกินกันบ้างนะคะ อุ๊ย โซนนี้เปลี่ยนเป็นของกินหมดเลย ทุกคน กินผมเข้าไปด้วยจ้ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะแท็บจะพาเพื่อนๆมาอัปเดต 2024 ว่าตลาดโต้รุ่งหัวหินมีอะไรกินกันบ้างนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะกินแบบจัดเต็มอีกแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ยังอิ่มอยู่เลยอะเพราะวันนี้ฉันอะไปถ่ายคลิปกินมาเยอะมากใช่ป่ะ ฉันก็เลยยังอิ่ม แต่ว่าฉันก็จะพยายามกินให้ได้มากที่สุด โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะกินอะไรกันบ้างจ้ะ ร้านหอยทอดที่แบบกินประจำปิด ร้านนี้ก็ร้านประจำคุณพ่อนะฮะบัวลอยไข่หวาน หมูอบโอ่งอันนี้กินไปแล้วคราวที่แล้ว ของโปรดฉันเอง ขนมครก ได้มาและจ้า แล้วจริงๆอ่ะมันต้องกินเครปอันนี้ต่อนะ 72 เครปนะคะ แต่วันนี้ต้องกินของคาวก่อน กินหนึ่งคำ อุ้ยมันติดอ่ะ อร่อยมาก ต้องมาต่อที่ของโปรดนะคะ กินตลอด ขนมเบื้องจ้ะ ขอบคุณค่ะ นี่ กินผมเข้าไปด้วยจ้ะ ขนมเบื้องอร่อยมาก แต่เป็นชิ้นเล็กๆ10 ชิ้น 20ร้านนี้เป็นร้านที่คุณแม่ชอบซื้อเสื้อผ้านะฮะ มาเดินเล่นก็ซื้อเล่นทอดผัดไทย กินต่อไปจ้า อย่าหยุด หมูพริกไทยดำ อันนี้ เริ่ม อร่อย แต่มันจะเป็นหมูแบบไม่ได้นิ่มมีมันอะ อร่อย อันนี้จะมาเป็นเวิ้งแบบเวิ้งเข้าไปทางซ้ายนะคะของตลาด ซึ่งมันก็จะมีขายของแบบ craft ที่แบบทำเองของถักอะไรอย่างเงี้ยเยอะใช่ปะ มันก็เป็นโซนเงียบๆหน่อย ตลาดคึกคืนขึ้นนะอันนี้ถ้ามาเป็นวันอาทิตย์ใช่ปะทุกคน มันก็เลยคนไม่ได้เยอะมากนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะมาเมื่อวานแต่ว่าเอ้ยอย่าเลยคนเยอะ อุ๊ยโซนนี้เปลี่ยนเป็นของกินหมดเลย ทุกคน อย่านำอาหารและเครื่องดื่มภายนอกเข้ามาในพื้นที่ เขาเปลี่ยนเป็นแบบโซนอาหารหมดเลยอะ เราต้องลองปะไปลอง มีดนตรีด้วยนะ มันเป็นเวิร์งเหมือนแบบเวิร์งที่แบบง่ายๆสบายๆ โซนนี้น่ารักมาก มาถ่ายรูปได้แบบปังๆเลยอ่ะ น่ารักสุดอะไรสุด เดินกลับไปโซนแบบคนพลุกพล่านเหมือนเดิมนะคะ แต่โซนเมื่อกี้น่ารักมากเลยนะ ซึ่งโซนเมื่อกี้ก็คือเหมือนกับเป็นโซนใหม่ที่เขาแบบเปลี่ยนจากการขายของใช่ป่ะ ตอนนี้เขามาทำเป็นแบบมันอาหารเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบก็น่ารักอะมานั่งชิลนั่งดื่มหรือว่านั่งกินข้าวอะไรเงี้ย ก็มีของกินเยอะเนาะ ร้อน แก ฉันมาเจอของโปรดฉันจ้า แมงกะพรุน แคลอรี่ต่ำ ไปเลย ร้านนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลยค่ะ เผ็ดแน่แก มันเลิศ รู้ป่ะว่า jellyfish อะมัน low calorie มากนะ แก คือมันแบบแคลอรี่ต่ำกินได้ตลอด กินต่อ ยิงข้าวเกรียบปากหม้อต่อจ้า เผ็ดมากแก เมื่อกี้ฉันกิน jellyfish ฉันกิน jellyfish เผ็ดมาก อร่อยมาก สาคู ข้ามมาจ้าอีกฝั่งหนึ่งจ้า เปลี่ยนแบตแล้วเด้อ เมื่อกี้แบตหมด ร้านกะปินี้ก็คือยังอยู่นะคะ ร้านโปรดคุณแม่ ร้านเสื้อเต็มเลยของฝากเต็มเลย อุ้ยไมโล ฉันชอบกินมาก อันนี้ก็คือเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านแบบครัวลุงจ่าใช่ป่ะที่แทบแบบมากินบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากตลอดทุกรอบนะคะ ร้านโปรดนะคะ แต่อิ่มแล้ว ขนมกะลอจีเหรอ โรตี จริงๆอ่ะขนมครกต้องกินร้านป้าร้านนี้ แต่ว่าเมื่อกี้หิวอยากกินมากก็เลยซื้อเลย ไลฟ์ลีมาก เดี๋ยวจะกินข้าวเหนียวหมูทอด ไปจ้ะ นี่ฉันจะกินอันนี้ต่อจ้ะ หมูทอด มากินนี้ต่อจ้า พี่แหววหมาล่าบาร์บีคิวค่ะ ฉันกินเยอะมาก จนคนถือของถือไม่ไหวแล้ว ทุกคนอัปเดต 2024 ให้ดูแล้วนะว่าตลาดโต้รุ่งหัวหินมีอะไรกินบ้าง ซึ่งฉันน่ะเดินจนหน้าโทรมหมดแล้ว วันนี้คือกินทั้งวัน มาทริปนี้คือกินเยอะมาก ของโปรดฉันเองนี่คือปิ้ง เป็นเอ็นด้วย ตามด้วย ไส้กรอกอีสาน อร่อยมาก อร่อยมากหอมตามด้วยไก่ปิ้งแดงของโปรดฉัน อร่อยมากซื้อเพิ่ม เดี๋ยวตอนดึกจะกิน นี่คือของโปรดฉันจ้ะ เป็นคนอ้วนที่มีความสุข ตอนนี้ปีใหม่ตั้งคติแล้วว่าจะเป็นคนอ้วนที่มีความสุขมากๆ ฉันซื้อกลับไปกินที่บ้านต่อจ้ะ ไก่ย่างเนี่ยอร่อยมาก ร้านนี้ก็คือมากินตลอด แวะกินตลอด นี่ค่ะจำได้ไหมเอ่ย หมูสันคอหมูอบโอ่ง ของโปรดฉัน อร่อยมาก ฉันต้องมากินเครปร้านนี้ ใส่พริกเผาด้วยค่ะพี่ นี่มาทุกทีก็คือกินทุกครั้ง ตลอด 72 เคป มันใส่แบบจุกมาก ฮัลโหล ไส้แน่นมาก เดี๋ยวจะกัดให้ถึงไส้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะ ฟินมาก 72 เทปปังมาก โอเค ตอนนี้นะคะก็คือกินจนอิ่มไปหมดแล้วนะทุกคน ซึ่งเราก็จะปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะพามากินแบบเยอะมากๆจริงๆ คือฉันนะจะกินไอติมกะทิต่อ แต่ว่าไม่ไหวแล้ว เธอเห็นไหมว่าฉันกินเยอะขนาดไหนวันนี้นะคะ เพื่อคลิปนี้มาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ ตลาดโต้รุ่ง 2024 นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แท็บนะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วจ้า วันนี้บ๊ายบาย